นี่คือหนังสือสติกเกอร์
มันคือชัก
นี่ค่ะสติกเกอร์ของเรา
ไม่มันเอา
โอเค เอาต่อไปพี่เมย์ปูปู เอาเนี้ยให้พี่เมย์สิลูก
Tewnew Channel
สวัสดีครับ สวัสดีครับออเนลสวัสดีครับพี่เมย์วันนี้เราจะมาทำอะไร
นี่
นี่คือ นี่คือหนังสือสติกเกอร์
มันคือชัก
นี่ค่ะสติกเกอร์ของเรา
ไม่มันเอาออกไม่ได้อะ
สติกเกอร์ของเรามีสองอัน มีสติกเกอร์แบบนั้นนะให้เพื่อนๆดูค่ะ
แม่มันเอาออกไม่ได้
ได้ได้นี่มีปลาแล้วก็มีผักด้วย
อะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ผลไม้แล้วก็สัตว์
อ่ะเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเล่นทีละอันนะ เล่นทีละอันนะเราจะมาติดปลาโลมาอ่ะช่วยกันช่วยกันกับ
แม่อยากอะไร
สลับกันคนละอันโน่นอยู่กับพี่เมย์ ปลาปลา
น่าอยู่ค่ะ
ไหน โอเค เอาเนื้อตรงไหนหาก่อน
นี่
อ่ายาวๆเหรอเออต่อไป
มันไม่ใช่อันนี้
ปลาปลาแหลม
ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
ปลาปากอะไร
อืมต่อไปพี่เมย์พี่เมย์ปลาปลาใช
เดี๋ยวปลาบึก
่ อืม
เอาติดให้สวยๆดีค่ะ อาค่ะ
อ้าว ขาด พี่เมย์ก็ขาดเอาไม่เป็นไรติดทีอย่าแย่งกันทีละคน โอเคปลาหมึกเอาติดปลากัน แมงกะพรุนสีฟ้าฟ้าตรงนิ้วตัวเองโอเค ได้ไหม
อ่าไม่ค่ะ
อ่าไม่ขาดแมงกะพรุนแมงกะพรุน โอเค อ่าต่อไปพี่เมย์ปูปู เอาเนี้ยให้พี่เมย์สิลูก
ไม่บอกแล้วนี่นี่มา
แมงปูปู ปู
อยากเอาได้เต่าอ่ะ
เต่าไม่มีเต่ามีตัวอยู่แล้ว เอาพี่เมย์มาติดค่ะเอาปูมาติดนะ
อืมอยากเอาปูนี้
อืมอย่าแย่งกันแบ่งกันแบ่งกันอ่ะติดค่ะ
อืม โอ้ยยัง
อู้
ก็
เสร็จแล้วค่ะนี่พี่เมย์กับออเนลติดสติกเกอร์ปลาไหนไหนชวนเพื่อนดูกันค่ะ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะอ่าสำหรับวันนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ
ฝากกดติดตาม
กดติดตามกดไลค์
กดไลค์
ให้เป็นกำลังใจให้น้องออนิวด้วยนะคะ
ให้เพียงนี้แจ้ นิวกาคะ น้องออนิวกับน้องตังไม้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย